สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้จะนำเสนอการร้อยลูกปัดรูปองุ่นค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ มีดังนี้นะคะ ลูกปัดสีม่วง 10 มิล 10 เม็ด ลูกปัดสีเขียว 10 มิล 3 เม็ด เอ็นเบอร์ 50 ยาว 45 เซนติเมตร พวงกุญแจ ห่วงเหล็ก 2 ห่วง กระดิ่ง ใบไม้ 2 ใบ คีมปากจิ้งจก คีมปากแหลม และกรรไกรก้ามปูค่ะ เริ่มต้นด้วยจับเอ็นด้วยมือทั้งสองข้าง เอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีม่วงเม็ดที่ 1 ค่ะ ตามด้วยลูกปัดเม็ดที่ 2 และเม็ดที่ 3 ค่ะ เม็ดที่ 4 ที่ลูกปัดเม็ดที่ 4 นี้ เราจะนำเอ็นทางด้านขวา สวนผ่านกันที่ลูกปัดเม็ดนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ จับปลายเอ็นให้เท่ากัน ดึงเม็ดลูกปัดลงไปให้สุดค่ะ จะได้ลูกปัดวง 4 เม็ด 1 วง ดังภาพค่ะ ต่อไป เอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีม่วงเม็ดที่ 5 เอ็นทางด้านขวา ใส่ลูกปัดเม็ดที่ 6 และลูกปัดเม็ดที่ 7 ที่ลูกปัดเม็ดที่ 7 นี้ เราจะนำเอ็นทางด้านซ้าย สวนผ่านกันที่ลูกปัดเม็ดนี้ค่ะ จับปลายเอ็นให้เท่ากัน แล้วดึงเม็ดลูกปัดลงไปให้สุด จะได้ลูกปัดวง 4 เมตร 2 วง ดังภาพค่ะ จากนั้นเอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีม่วงเม็ดที่ 8 เอ็นทางด้านขวา ลูกปัดเม็ดที่ 9 นี้จะเป็นลูกปัดเม็ดสีเขียวนะคะ ร้อยไปทางด้านขวาค่ะ ตามด้วยลูกปัดเม็ดที่ 10 ซึ่งเป็นเม็ดสีเขียวเช่นกัน ที่ลูกปัดเม็ดที่ 10 นี้ เราจะนำเอ็นทางด้านซ้าย สวนผ่านกันที่ลูกปัดเม็ดนี้ค่ะ จับปลายเอ็นให้เท่ากัน แล้วดึงเม็ดลูกปัดลงไปให้สุดค่ะ จะได้ลูกปัดวง4เม็ด3วง ดังภาพค่ะ จากนั้นเอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดเม็ดที่ 11 ซึ่งเป็นเม็ดสีม่วงค่ะ ส่วนเอ็นทางด้านขวาใส่ลูกปัดเม็ดที่ 12 ซึ่งเป็นเม็ดสีเขียวค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะตามภาพค่ะ จากนั้นจับชิ้นงานพลิกขึ้นด้านบนตามภาพนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะนำเอ็นทางด้านขวา ซึ่งมีลูกปัดเม็ดสีเขียวอยู่นะคะ ร้อยผ่านลูกปัดเม็ดที่ 2 ตามภาพเลยค่ะ ร้อยไปทางซ้ายนะคะ นำเอ็นทั้งสองผูกกันให้แน่น 2 รอบค่ะ โดยปมของเอ็นจะอยู่ระหว่างเม็ดที่ 11 และเม็ดที่ 3 นะคะ นำเอ็น1เส้นร้อยกลับไปที่ลูกปัดเม็ดที่ 11 ค่ะ เอ็นทั้งสองเส้นจะพบกันที่ ลูกปัดเม็ดที่ 8 และเม็ดที่ 11 นะคะ จะอยู่ระหว่าง 2 เม็ดนี้ จุดสังเกตคือด้านล่างจะเป็น ลูกปัดเม็ดสีเขียวๆนะคะ ตามภาพค่ะ เอ็นทั้งสองเส้นจะเจอกันที่บริเวณนี้ จากนั้นจับเอ็นด้วยมือทั้งสองข้างค่ะ นำเอ็นทั้งสองเส้นผูกกันให้แน่น2รอบค่ะ ดึงเอ็นให้แน่นนิดนึงนะคะ จับปลายเอ็นด้วยมือทั้งสองข้าง ข้างละ1เส้น นำเอ็นเส้นหนึ่งร้อยกลับไปที่ลูกปัดเม็ดที่ นี้ค่ะ เพื่อความสวยงามของชิ้นงานนะคะ เราจะดึงเอ็นให้แน่นเพื่อซ่อนปลายเอ็นเข้าไปในเม็ดลูกปัดแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำกรรไกรก้ามปู ตัดปลายเอ็นที่เหลือ ทั้งสองด้าน ทิ้งไปค่ะ ลูกปัดรูปองุ่นเสร็จแล้วค่ะ นำห่วงเหล็ก คีบด้วยคีมปากแหลม นำใบไม้ใบที่1ร้อยเข้าไปในห่วงเหล็ก แบบนี้ค่ะ จากนั้น นำชิ้นงาน ร้อยตามลงไป แบบนี้นะคะ ตามด้วยใบไม้ใบที่2แบบนี้ค่ะ และนำพวงกุญแจ ร้อยตามลงไปในห่วงเหล็ก แบบนี้นะคะ จากนั้น ใช้คีมปากจิ้งจก บิดห่วงเหล็ก ให้ชิดกัน แบบนี้ค่ะ ให้ปลายห่วงเหล็กทั้งสองชิดกันนะคะ เราก็จะสามารถ ร้อยพวงกุญแจเข้ากับชิ้นงานได้แล้วค่ะ เพื่อความสวยงามเราจะติดกระดิ่งไปกับชิ้นงานด้วย โดยใช้คีมปากแหลมคีบห่วงเหล็กที่เหลือ และใช้คีมปากจิ้งจก บิดห่วงเหล็กในทิศทางตรงกันข้าม เพื่อง้างห่วงเหล็กออกจากกัน นำกระดิ่ง ร้อยเข้าไปในห่วงเหล็ก แบบนี้ค่ะ จากนั้น นำกระดิ่ง ร้อยไปที่พวงกุญแจ แบบนี้นะคะ ใช้คีมปากจิ้งจก บิดห่วงเหล็ก ให้กลับมาชิดกันดังเดิม แบบนี้ค่ะ บิดให้ปลายห่วงเหล็กทั้งสองชิดกันนะคะ พวงกุญแจรูปองุ่น เสร็จแล้วค่ะ